สวัสดีค่ะทุกคนมาพบสู่ช่วง Beaver Diary นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิป vlog พิเศษที่เปาตั้งใจจะทำขึ้นเพื่อ <laughs> ยังไงรีวิวและการรีวิวต้อนรับเปิดเทอมของเปาค่ะ ก็เนี่ยค่ะเปาก็กำลังจะเปิดเทอมนะคะ ได้รับชั้นปริญญาเอกนะคะเปาเรียนปริญญาเอกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็หลังจากห่างหายจากการเรียนไปนะคะ ประมาณเกือบ 2 ปีได้เนาะก็วันนี้ก็กลับมาเรียนอีกครั้งนะคะ แล้วซึ่งครั้งแรกในการเปิดเทอมของเราเนี่ยก็เป็นการเรียนรูปแบบออนไลน์ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่quarantine กันอยู่เนาะตอนนี้มีโรคระบาดโควิดมาทำให้พวกเราจะต้องอยู่บ้านกันมากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่เราเชื่อว่าในเปาเคยเห็นแบบน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็ยังเรียนออนไลน์กันอยู่ก็สามารถผ่านมาได้ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยเปาคิดว่าโอเคเปาก็จะทำได้เหมือนกันเนาะซึ่งนะคะสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกที่เปิดเทอมปริญญาเอกนะคะ เปาเรียนทั้งหมด 3 วันนะคะ ก็จะมีวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ทั้งวันก็คิดว่า เรามาทำ vlog กันดีกว่าว่าสัปดาห์แรกของการเรียนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เนื่องจากเปาเนี่ยต้องทำงานด้วยนะคะ ในวันศุกร์ในช่วงเช้าเปาก็จะต้องทำงานและเรียนตอน 5 โมงก็มาดูกันว่า <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เปาจะมี vlog diary อะไรบ้างแล้วเปาต้องทำอะไรบ้างรวมถึงเปาต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือยังไง แล้วก็เทคนิคการเรียนแล้วก็การทำการบ้านแบบมันจะเยอะแค่ไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวน้ำจิ้มเฉยๆนะคะ ก็มาดูกันว่า 3 วันนี้ 3 สัปดาห์สัปดาห์แรกเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกัน แต่เหนือสิ่งใดคือไป กลับร่าง <laughs> สวยได้แป๊บเดียว เรามารับบทนางแจ๋วกันเถอะเชาะ มา ไปค่ะ ตอนนี้ปั่นงานก่อน ตอนนี้เวลา ไม่มีนาฬิกาตอนนี้เวลา 10 โมงนะคะ ปอก็จะไปเริ่มทำงานก่อน เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเรียนเนาะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วย นะ ช่วงนี้ก็ต้องทำงานออนไลน์เหมือนกัน ไปทำงานก่อนค่ะ หลังจากนั่งทำงานกันมาทั้งวันนะคะ ก็ถึงเวลาสมควรละที่จริงๆ ตอนนี้ก็เป็นวันเลิกงานของเปาพอดีนะคะ แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวอีกประมาณ 15 นาทีในการที่จะเข้าห้องเรียนนะคะ ก็เลยจะมารีวิวโต๊ะก่อนนะว่าแบบมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่แบบเตรียมตัวบ้าง อุปกรณ์อะไรบ้างเนาะ ไปเดี๋ยวมาดูกันค่ะ แต่นี่คือโต๊ะของเปาเองค่ะ ก็เป็นโต๊ะที่เปาใช้ทำงานแล้วก็เรียนเนาะ ก็ประมาณนี้ ตึ้ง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  เฮ้ข้างบนค่อนข้างรก นะคะ แต่ว่าค่อนข้างแบบว่าครบครันเลย ก็คือไม่ต้องลุกไปไหนเลย ก็สามารถหยิบจับนู่นจับนี่แล้วก็ทำงานได้ทันทีเลยนะคะ MacBook ที่ปอใช้ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็น MacBook Air M1 นะคะ ก็อันนี้ก็คืออัพ แรมเนาะจาก 8 เป็น 16 เปิดมือเดียวไม่ได้ โอเค นี่ หน้าจอเละนิดนึงนะคะ ก็เปาก็จะตั้ง MacBook ไว้เป็นบนเขาเรียกนะ เหมือน stand ที่ว้ายร่วง เหมือน stand ที่ไว้ตั้งนะคะ ก็เลย สูงแบบนี้หน่อยนะคะ แล้วก็เปาก็จะใช้ คีย์บอร์ดอันนี้เนาะไว้สำหรับพิมพ์งานนะคะ จริงๆอะเปาไม่ค่อยได้พิมพ์งานเท่าไหร่ก็เลยตั้งสูงได้เนาะไม่ค่อยได้พิมพ์เยอะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้พูดเอา แล้วก็จะใช้คีย์ลัดเอา ก็คือจะมาใช้ตรงนี้นะคะ สะดวกมือมากกว่า แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเมาส์นะคะของ Logitech น่ารักเป็นเมาส์ไร้สายเนาะ แล้วก็อันนี้นำเหนอมากเลยจ้า มันเป็น <laughs> อะไรนะ เป็นเทียนหอมกลิ่นยาดมนะคะ ก็คือ ดมระหว่างทำงานก็คือดีมากหอมมากนะคะ จะได้ไม่เป็นลมไปเสียก่อนเนาะอันนี้ก็คือโน้ตแพดต่างๆ เยอะมาก เยอะไปหมดเลย คือจริงๆอ่ะเปามี iPad นะ แต่ว่าเปาไม่ค่อยชอบเขียนบน iPad แต่ไม่รู้ทำไมก็จะชอบเขียนด้วยปากกามากกว่า <laughs> ก็อ่านไม่ค่อยออกหรอก ส่วนทางนี้นะคะก็เป็นที่ฟอกอากาศ แล้วก็ปฏิทิน <laughs> ไปทำงาน ว้าว นะคะ แล้วก็ข้างบนก็คือความรกรุงรังของโต๊ะนะคะ นั่นก็คือเป็นตารางต่างๆ การเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็ พารา พาราค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าเรียนหรือทำงานปวดหัวแค่ไหนป่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าเรียนกันได้เลยค่ะ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand.
จบไปแล้วนะคะสำหรับวันแรกเนาะก็วันนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ 3 ทุ่มแล้วแหละ อีกนิดนึง เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็จะมีการแบบแนะนำตัว แล้วก็พูดคุยถึงคอร์ส syllabus นะว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างเนาะมีอะไรบ้างตอนแรกก็คิดว่าอุ๊ยวันนี้จะแบบแนะนำวิชาสบายๆ <laughs> ทำตัวเป็นเด็กป.ตรีเลยก็คือแบบว่านึกว่าจะแบบมีการทักทายกันเฉยๆแต่เปล่าเลยจ้าคือ การบ้านเยอะมากคือมีการบ้านแบบมารอแล้วแบบว่าพูดถึงแบบโปรเจกต์แล้วภาพรวมใหญ่ๆว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเหมือนกับเป็นการเตรียมใจว่าเธอมีงานนี้นะถ้าเธอแบบไม่ไหวก็สามารถแบบไป drop ได้นะคะ ฮะ <laughs> โอเค ง่วงมากเลยแบบตอนนี้ไม่รู้ว่าแบบเบลอหรือเปล่าคือแบบพอถอดแว่นมาคือหน้าแบบหน้าไม่ไหวแล้ว เออจะรอดไหมเนาะ รอดแหละรอดแหละไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวิชาที่ น่าจะสนุกเหมือนกันนะคะ สู้ ไปบ๊ายบาย
Produzenten oder der Polizei.
Eine Berühmtheit des Internets und kann mit niemandem darüber sprechen.
Ich will nicht sagen, aber Idol.
Natürlich
Natürlich geht es um Geld, um eine Menge Geld. Aber ihm geht es auch darum, etwas Großes zu schaffen. Etwas, das die Welt verändert.
มารถเอามาประยุกต์ใช้ในการทำวิจัยแบบ Applied Research ได้เหมือนกัน นะคะ นี่ก็คือความต่างของทั้งสองประเภทนี้นะคะ
ทุกคนใครว่า work from home แล้วแบบช่วยประหยัดบ้าง ตอนแรกอะที่รู้ว่าแบบ work from home แล้วก็หรือ study from home อะรู้สึกประหยัดมากเพราะแบบไม่ต้องเสียค่ารถ เพราะค่ารถเปาประมาณแบบเดือนละแบบ 2,000 กว่าบาทใช่ปะ รถไหลต่อไง ก็เลยแบบเฮ้ยประหยัดประหยัด แต่รู้ปะว่าสิ่งที่มันงอกกลับมา มันเยอะกว่าค่ารถเว้ย มันได้แก่ แต่แน่ <laughs> ฉันไม่น่าอยู่กลุ่มแบบจัดโต๊ะอะ <laughs> ล่าสุดก็คือซื้อคอมมาแล้วจ้ะ ซื้อคอมใหม่เลยไปเอ้ยไม่ใช่ซื้อจอใหม่เลยคือคอมได้แล้วใช่ปะจริงๆคอมนี่ก็คือแบบถอยมาตอนแบบ work from home แบบรู้ว่า work from home ถอยคอมเลย แล้วก็ล่าสุดก็คือจอจ้า <laughs> เฮ้ๆจอนี้เป็นของ LG 29 Y อะไร 29W เดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นเถอะเพราะจำชื่อรุ่นไม่ได้ คือแค่รู้ว่าแบบเออมันถูกอะก็คือ search ใน Shopee แล้วก็ขึ้นว่าจอมอนิเตอร์ใช่ไหมถูกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือก็สอยมาเลย 29 นิ้ว แต่แบบว่าทุกคนมันกินพื้นที่นิดนึงนะ กินไปเยอะเลยแหละ ก็คือแบบ แต่มันใหญ่มาก มันใหญ่สมใจ นี่ แต่การมีจอคอมทำให้ขยันขึ้นปะ จอใหญ่ขึ้นขยันขึ้นปะ ก็ไม่รู้ แต่มันต้องมี เพราะมันทำไม่ได้ไง คือแบบเราอยู่กับจอ 13 นิ้วอะมาแบบมาพักใหญ่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องมีของมันต้องมี สรุปรู้ป่าวว่า work from home อะมันเสียตังค์ไปเยอะมากตั้งแต่อีคอม อีจอ แล้วก็แบบเก้าอี้ด้วยนะ ลืมบอกว่าแบบเก้าอี้ก็คือเก้าอี้ใหม่ เอ๊ะ <laughs> หวังว่าจะขยันเรียนนะ ป่ะ แต่ไปเรียนกันต่อ ทุกคนเรียนเสร็จแล้ว ง่วงมากเลย <laughs> จ้องหน้าคอมนานอยากจ้องหน้าเธอบ้างไม่ไหวแล้วแสบตา โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจจะต้องไปซื้อของให้น้องแมวกันนะคะ เพราะว่าอาหารแมวหมดแล้ว หลังจากทุกคนน่าจะ ปอถ่ายเก็บไว้ใช่ไหมว่าแบบแมวปอเยอะมากเลยอะซึ่งมันกินกันเปลืองมากเลยเดี๋ยววันนี้จะต้องออกไปซื้ออาหารแมวนะคะ ซึ่งใกล้บ้าน อันนี้คือเป็นตั้งแต่แบบ quarantine มาหลาย ๆ เดือนอะ น่าจะเป็นที่เดียว เป็นร้านเดียวที่แบบได้ไป <laughs> ในการออกจากบ้าน คือนอกจากร้านอาหารแมวกับเซเว่นก็คือไปอยู่แค่เนี้ยโอ้ ไป ไปเที่ยวร้านอาหารแมวกัน อยากทำแบบบล็อกเกอร์อย่างเงี้ย <laughs> อยากทำยูทูบเบอร์แบบว่าแบบเดินไปแล้วไปเลยแล้วภาพก็ตัดแต่เปล่ากลับมาเอาคลิป <laughs> กลับมาโทรศัพท์ ไปละไปแล้วไปแล้วจริงๆ รับบทคนใช้ครับ ก็คือแบบเพิ่งกลับมาก็จะไปอาบน้ำใช่ไหม เพราะว่าออกข้างนอกปุ๊บก็อยากอาบน้ำเลย แต่คราวนี้แม่จะบอกว่ามาดูดฝุ่นห้องคุณพ่อก่อน ซึ่งห้องคุณพ่อเราเป็น พรม จ้ะ ต้องดูด เฮ้ยแต่ให้ดูอะไรอย่าง นี่ นี่คือเราเมื่อตอนป.5 และนี่คือเราเมื่อตอน อยู่25 stun เรื่องอายุ อันนี้คือแบบคุณหนู อันนี้คือคนใช้ โอเคปะ จบไปแล้วนะคะกับ vlog 3 วันสำหรับการเปิดเรียนสัปดาห์แรก <laughs> แอบเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าแบบทำงาน 5 วันติดนะคะ แล้วก็มาเรียนต่ออีก 2 วัน คือไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลย ไม่รู้จะถ่ายให้ดูกันยังไงอะแบบว่าส่วนใหญ่มันก็จะวนๆอยู่หน้าจอ <laughs> เนาะ ก็ ถ้าต่อไปแบบมีอัปเดตอะไรในเรื่องของการเรียนหรือวิธีเทคนิคหรืออะไรที่แบบเปาสามารถจะแชร์ได้เปาจะทำคลิป vlog ใหม่เนาะ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้หมดแล้ว <laughs> หน้าตาเหนื่อยล้ามากเลยอ่ะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็บอกตัวเองด้วยว่า เราต้องรอด หน้าสดไปไหมอ่ะ ก็สดแหละ มาแล้วจ้ะแม่M100ต้องเข้าแล้วปะ